เผยเก้าไม้สาวหน้าสวยและมีเสน่ห์มากเรียกได้ว่าตอนนี้ความรักก็ไม่แน่นอนจริงๆไม่ว่าใครที่กำลังมีความรักอยู่ก็ตามเพราะฉะนั้นควรใช้เวลาที่เหลือให้คุ้มค่ากับคนที่เรารักเพราะในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีใครรู้ตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูเก้าแม่ไม้สาวสวยมีเสน่ห์มากลองไปดูกันว่ามีใครบ้าง เก้า โอ๋ ภัคจีราพิธีกรและนักแสดงชื่อดังอย่างสาวโอ๋ ภัคจีราก็ตัดสินใจแยกทางกับอดีตสามีเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาและพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นแม่ของลูกต่อไปซึ่งแน่นอนว่าตั้งแต่โสดสาวโอก็ดูมีเสน่ห์มากขึ้นเป็นเท่าตัวออร่าความเป็นสาวโสดจับสุดๆ แปด ทับทิม มัลลิกาแม่ไม้สาวที่ก็เตียงหักเลิกรากับอดีตสามีปื้มสุรบทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งหลายคนก็ส่งกำลังใจให้เธอไม่น้อยเลยทีเดียวและต้องบอกว่ายิ่งกลายเป็นไม้สาวก็ยิ่งฮอตสุดๆอวดความแซ่บชวนมองให้ได้เห็นกันไม่เว้นแต่ละวันบอกเลยว่าตัวเล็กสเปคหนุ่มๆเลยล่ะค่ะ เจ็ด แพท ณปภา นางเอกและพิธีกรสาวที่เราได้ยินเรื่องข่าวความรักของเธออยู่บ่อยๆเลยทีเดียวเพราะหลังจากที่ตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับอดีตสามีอย่างเบนเรซิ่งไปความฮอตของเธอก็ทะลุจอสุดๆมีหนุ่มๆเข้ามาเป็นข่าวไม่เว้นแต่ละวันแต่ยังเป็นคุณแม่ยังสวยมีเสน่ห์มากจริงๆค่ะหก โบว์ แวนด้ากลายเป็นนักแสดงและคนในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัวแล้วสำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวโบว์ แวนด้าที่หลังจากสูญเสียสามีอันเป็นที่รักอย่างพระเอกชื่อดังปอทฤษฎีไปเธอก็ครองตัวเป็นโสดมาจนถึงตอนนี้แม้นานวันจะยิ่งสวยขึ้นเป็นเท่าตัวจนมีหนุ่มๆเข้ามาจีบไม่น้อยแต่เธอก็ขอสวยแบบโสดๆต่อไปนั่นเองห้า วุ้นเส้น วิริฒิพา วีเจสาวสวยที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังคงเป็นสาวฮอตอันดับต้นๆของวงการบันเทิงเพราะตั้งแต่หย่าร้างกับอดีตสามีชื่อดังชาคริตแย้มนามเธอก็มีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบอยู่ตลอดจนตอนนี้หัวใจไม่ว่างแล้วแต่เสน่ห์ความเป็นม่ายสาวนั้นแพรวพราวสุดๆใครเห็นเป็นต้องหลงจริงๆ สี่ พอลล่า เทเลอร์ กลายเป็นข่าวช็อกวงการไม่น้อยทีเดียวหลังนางเอกสาวลูกครึ่งพอลล่า เทเลอร์ที่ลาวงการไปมีครอบครัวสุดอบอุ่นกับสามีแต่ทว่าล่าสุดเธอกลับออกมาประกาศว่าได้แยกทางกับสามีเป็นที่เรียบร้อยงานนี้เจ้าแม่สาวจะหวนคืนบัลลังก์หรือไม่ก็ต้องรอลุ้นกันเลยค่ะสาม น้ำหวานรักนภักนางแบบสาวที่เข้าวงการไม่นานก็ได้แต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวแล้วและไม่กี่ปีก็เป็นต้องออกมาหลั่งน้ำตาว่าได้หย่าร้างกันไปกลายเป็นม่ายสาวยังสวยที่หลายคนเห็นใจไม่น้อยแต่เธอก็ไม่ปล่อยให้โสดนานเปิดรับรักครั้งใหม่ตลอดก็สวยแซ่บมีเสน่ห์ขนาดนี้จะเศร้านานไปทำไมล่ะคะสอง นิวเคลียร์หรรษา นักร้องนักแสดงสาวสวยที่กลายเป็นสาวม่ายลูกติดอีกคนที่หนุ่มๆต่างก็รอคิวยื่นใบสมัครขอเป็นแฟนไม่น้อยเพราะตั้งแต่เธอออกมาประกาศว่าลดสถานะกับอดีตสามีอย่างเพชรจ้าวิเชียรไป เธอก็กลับมาแซ่บซ่าขยี้ใจสุดๆ กลายเป็นสาวฮอตที่ใครๆก็ต้องกดหัวใจรัวๆเลยล่ะค่ะหนึ่ง แอฟทักษอร คุณแม่ลูกหนึ่งที่ต้องกลายเป็นม่ายเพราะตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับอดีตสามีอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์และกลับมาทำงานในวงการบันเทิงในฐานะนางเอกอีกครั้ง แถมกลับมารอบนี้ก็ฮอตขึ้นเยอะจากสาวเรียบร้อยดั่งผ้าพับไว้ กลายเป็นสาวที่มั่นใจที่ทำอะไรใหม่ๆให้แฟนๆได้เห็นมากทีเดียว บอกเลยว่าเธอกลับมาทวงบัลลังก์แล้วล่ะค่ะ